มี เพิ่นว่ามีอยู่สองอย่างเท่านั้น ที่เหล่าเทพสิมาเป็นลูกน้องว่าเถาะ หนึ่งพระโพธิสัตว์ สองพระอรหันต์ อันนี้ผมขอถามตรงๆ เลยนี่ กับเอื้อยนี่
เป็นหยัง บ่
หลวงปู่สิว่าจั่งใดกับคำกล่าวที่ว่า ผู้ที่มี อันนี้บ่แม่นผมเว้าเองเด้อ สาธุ หลวงปู่ฤาษีลิงดำเคยกล่าวไว้ว่า พระสงฆ์หรือฆราวาสหรือใดๆ ก็ตามที่มีเทวดาอารักษ์ เทพมาสรรเสริญ มาย่องมาเฝ้าเนี่ย มีอยู่สองอย่างเท่านั้น ที่มารับใช้นะ มีพระอรหันต์กับพระโพธิสัตว์ ผมฟังอยู่นี่ ทั้งเทพ ทั้งอมนุษย์ ทั้งกายทิพย์ เขามารับใช้หลวงปู่หลายนี่ หลวงปู่คิดว่าจั่งใดกับคำของหลวงปู่ฤาษีลิงดำคำนี้ครับ
เอา ว่าเพิ่นคอยนับถือศรีอริยเมตไตรก็
สา
เท่านั้น ด้วยบุญของศรีอริยเมตไตรต่างหาก
สาธุ
ย้อนบุญพระศรีอริยเมตไตรเลยมา
ให้ผมถามตรงอีกซะหลวงปู่ คลิปนี้ผมสิบ่เอาไปไสดอก เก็บไว้ฟังโดนๆ หลวงปู่ปรารถนาพระโพธิสัตว์บ่ครับ
ก็บ่ปรารถนาอีหยัง
บ่ โอ้ สาธุอีกแล้ว นี่ก็ได้ ยังบ่ปรารถนาอีหยังนี่ก็ดี <laughs> สรุปแล้วหลวงปู่สิเกิดอีกบ่
ก็บอกว่าถือ
สิเกิดลงมาเป็นพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งบ่ ให้ผมถามตรงๆ ซะ
บ่ คันเห็นหน้าศรีอริยะ เอาเลยเห็นอรหันต์ไปโลดแล้วแต่
สาธุ
ย้อนบารมีศรีอริยเมตไตรแล้วก็
เท่าที่ผมจับประเด็นอยู่นี่ก็คือ พอพระศรีอานลงมาจุติ ลงมาเกิด หลวงปู่ก็สิลงมาสำเร็จอรหันต์ในชาตินั้น
บางทีอาจบ่ลงก็ได้
ถ้าหลวงปู่บ่ลง
ก็แสดงว่าแต่ชาตินี้แล้วค่ะ
อันผู้นี้จังค่อยถ่าศรีอริยะ โลกอุดร
เทพโลกอุดร
ผมสิยิงคำถามได้ไหม ตั้งแต่ผมฟังมาเนี่ย ถ้าเกิดหลวงปู่บ่ลงมาพร้อมพระศรีอาน แสดงว่าหลวงปู่กะปรารถนาพุทธภูมิ
บ่ ปัจเจกพุทธะไป
โอ้ สาธุอีกแล้ว <laughs> คิดรู้อีกแล้ว เอี้ยเบิ่งเนี่ย
มันเมื่อยเด่นแล้วมนุษย์เมื่อย
<laughs> แสดงว่าลูกหลานนี่เกิดมาอีกภพจักภพจักชาตินี่ คันหลวงปู่อยู่เทิงพรหมอยู่เทิงสวรรค์นี่ ก็ยังนำกุมนำงุ่มปกปักรักษาลูกหลานได้เสมอ ถ้าเกิดเอ่ยถึงระลึกถึงคุณ
ก็มันย้อนฤทธิ์พระศรีอริยะอันเท่านั้นนะ
สาธุ ครับ